ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันรวบหัวหน้าแก๊งฉายาอูไม่มีวันตาย พร้อมลูกสมุนชาวเมียนมารวม 11 คน ที่สร้างความเดือดร้อนในพื้นที่เกาะพะงัน ทั้งลักทรัพย์ ยาเสพติด และหลบหนีเข้าเมือง หลังมีนักท่องเที่ยวร้องทุกข์มีทรัพย์สินหายบ่อย เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 พันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้ระดมกวาดล้างอาชญากรรม สืบเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เข้ามาเที่ยวในพื้นที่เกาะพะงัน ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือจากตำรวจท่องเที่ยวว่า โดนขโมยทรัพย์สินที่ห้องพักขณะที่ออกไปเที่ยว และบางรายนักท่องเที่ยวได้นำรถไปจอดไว้บริเวณใกล้เคียงพื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าเขาธรรมชาติ ได้โดนงัดแงะขโมยของภายในรถไปด้วยหลังรับแจ้งชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันได้เบาะแสของคนร้าย ซึ่งเป็นกลุ่มแก๊งชาวต่างด้าว ที่มีหัวหน้าชื่อนายเทโกอู หรือฉายา อูไม่มีวันตาย และยังมีพฤติกรรมเป็นผู้จำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่ พันตำรวจโทวินิตบุญชิต สารวัตรสถานีตำรวจท่องเที่ยว จึงได้สั่งการกำชับชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันทำการจับกุมแก๊งนี้ ขุดรากถอนโคนให้สิ้นทุกรายต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันสามารถจับกุมผู้ต้องหาชาวเมียนมาทั้งหมด 11 คนได้ที่บ้านพักคนงานไม่มีบ้านเลขที่หมู่ 2 ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี 8 คน จับได้บริเวณริมถนน 3 คน หนึ่งในนั้นมีนายเทโกอู หรือฉายาอูไม่มีวันตายรวมอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ดำเนินคดีกับนายเทโกอู อายุ 25 ปี สัญชาติเมียนมา พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 26 เม็ด โดยแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง ยาบ้า หรือเมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมาย ส่วนเพื่อนร่วมแก๊ง 10 คนถูกแจ้งข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตจำนวน 4 คน แจ้งข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า โดยผิดกฎหมาย และเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่รับอนุญาตจำนวน 1 คน และแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า โดยผิดกฎหมายจำนวน 5 คน พร้อมนำตัวผู้ถูกจับส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน